วันนี้เรามาทำแกงไก่ใส่หยวกกล้วยกันนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องค่ะ ใส่เครื่องแกงค่ะ ใส่เครื่องแกงแล้วก็กะปิค่ะ เราก็คนให้เครื่องแกงเข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราใช้เครื่องแกงเผ็ดใต้นะคะ เครื่องแกงนี้จะใส่มากใส่น้อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ ทำตามรสชาติที่ตัวเองชอบค่ะ เครื่องแกงเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่เราก็เคี่ยวไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุกนะคะ แล้วเรามาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลค่ะ ค่ะ แล้วแต่ชอบรสชาติไหนใส่ได้ ตามสัดส่วนเลยค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่หยวกกล้วยได้เลยค่ะ แล้วเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ เพื่อจะได้เคี่ยวต่อไปค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่เปื่อย และก็ให้หยวกกล้วยสุกดีค่ะ ไก่เราใช้ไก่เหนียวนะคะ มันจะอร่อยกว่าไก่เนื้อธรรมดาค่ะ แต่ถ้าไม่มีไก่เหนียวก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ไก่ธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ใช้ไก่บ้านนะคะ ก็จะอร่อยกว่าค่ะ ทำได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะเครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ ตอนนี้แกงก็สุกแล้วนะคะ ปิดไฟยกลงเสิร์ฟกินได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะ